ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอาทิตย์ที่ 21 เดือนที่ 9 ในหัวข้อเรื่อง จงพูดพระคำของพระเจ้าอย่างกล้าหาญ และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 34 เพราะพระองค์ผู้ที่พระเจ้าทรงใช้มานั้นทรงกล่าวพระดำรัสของพระเจ้า เพราะพระเจ้าไม่ได้ประทานพระวิญญาณอย่างจำกัด พี่น้องคะ น่าทึ่งใช่ไหมที่พระเยซูเจ้าตรัสไว้ในยอห์นบทที่ 20 ข้อที่ 21 ว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย พระบิดาทรงใช้เรามาอย่างไร เราก็ใช้พวกท่านไปอย่างนั้น ยอห์นบทที่ 20 ข้อที่ 21 นั่นหมายความว่าคุณมีสิทธิอำนาจของพระองค์ พระบิดาประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้แก่พระเยซูเจ้าอย่างไม่มีขอบเขต เพราะพระองค์ทรงส่งพระองค์มา และด้วยเหตุนี้จึงทรงให้เกียรติทุกถ้อยคำที่พระเยซูตรัสขณะที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่บนแผ่นดินโลก เช่นเดียวกัน คุณก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างไม่มีขอบเขต และพระบิดาก็ทรงให้เกียรติถ้อยคำของคุณที่กล่าวด้วยความเชื่อ ตอนนี้คุณเห็นแล้วหรือไม่ว่าทำไมคุณจึงควรกล้ายืนยันพระคำของพระเจ้าอยู่เสมอ เมื่อคุณกล่าวพระคำของพระเจ้าอย่างกล้าหาญ สวรรค์จะตอบสนอง ทูตสวรรค์จะลงมือปฏิบัติ และผลลัพธ์จะตามมา พี่น้องคะ การพูดพระคำของพระเจ้าอย่างกล้าหาญนั้น มากกว่าการท่องพระคัมภีร์เสียงดัง แต่เป็นการเป่าประกาศความเป็นจริงของพระเจ้าด้วยสิทธิอำนาจ ซึ่งเป็นถ้อยคำที่มีฤทธิอำนาจ เช่นเดียวกับที่สร้างจักรวาล จงระลึกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์คือฤทธิอำนาจของพระเจ้า ยกตัวอย่างเช่น เมื่อพระเจ้าตรัสไว้ในปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 3 ว่า จงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำให้ความสว่างปรากฏออกมาจากความมืด พระองค์ทรงเป็นผู้กระทำในงานนั้น พระอาจารย์ตรัสไว้ในยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 10 ว่า พระบิดาผู้สถิตอยู่ในเราทรงทำพระราชกิจของพระองค์ ในที่นี้พระองค์ทรงหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าเป็นพระบิดาในพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระบิดาในคุณ ฮาเลลูยา ดังนั้นเมื่อคุณกล่าวถ้อยคำแห่งฤทธิ์อำนาจ การรักษา การปลดปล่อย และชีวิต พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงบ่มเพาะถ้อยคำเหล่านั้น และทำให้ถ้อยคำเหล่านั้นเกิดผล พระเยซูเจ้าตรัสว่า ถ้อยคำที่เรากล่าวกับพวกท่านมาจากพระวิญญาณและเป็นชีวิต ยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 63 คุณสมบัติของพระเจ้าเดียวกันนี้อยู่ในปากของคุณ เมื่อคุณกล่าวพระคำของพระองค์ นั่นเป็นเหตุผลที่คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ ขณะความเจ็บป่วย เรียกการจัดเตรียม และพูดให้พายุใดๆสงบได้ พี่น้องคะ อย่าพูดอย่างไม่ระมัดระวัง อย่าพูดภาษาโลก นั่นคือความกลัว ความไม่เชื่อ และความเท็จ จงฝึกฝนตนเองให้พูดสิ่งที่พระเจ้าตรัส ไม่ว่าคุณจะเห็นหรือรู้สึกอย่างไร จงเติมเต็มหัวใจของคุณด้วยพระคำ โคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 16 เพื่อปากของคุณจะกลายเป็นเครื่องมือแห่งฤทธิ์อำนาจแห่งการสร้างสรรค์ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระคำของพระเจ้าอยู่ในใจและปากของฉัน และฉันพูดออกมาด้วยความกล้าหาญ และสิทธิอำนาจ คำพูดของฉันคือวิญญาณและชีวิต ก่อให้เกิดสุขภาพ สันติสุข ความโปรดปราน และความอุดมสมบูรณ์สำหรับฉันและคนรอบข้าง ฉันกำลังเดินในเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ปฏิบัติตามและให้น้ำพระทัยของพระบิดาสำเร็จ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริงยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูและมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์